คุณมีธุระอะไรจะคุยกับผม ใครแอบถ่ายรูปวะ ถ้าคุณจะคุยกับผมเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด จริงๆไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้อาจจะยังไม่มี แต่อนาคตก็ไม่แน่
คุณหมายความว่าไง
ว่ากันตามตรงนะ ยายขวัญเป็นผู้หญิง perfect หน้าตาสะสวย มีการศึกษา และเป็นถึงทายาทของศิลาพงศ์ ผู้ชายคนไหนได้ตบแต่งไปเป็นเมียถือว่าโชคดีมาก
คุณก็เลยคิดว่าผมอยากจะได้ลูกสาวของคุณมาเป็นเมีย
ฉันจะมาเตือนสติเธอไว้ ว่าอย่าคิดไปไกลกับลูกสาวฉัน เพราะเธอจะไม่มีวันสมหวัง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวฉันจากคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างเธอ
ไม่ต้องห่วง ผมไม่มีวันคว้าลูกสาวของคุณมาเป็นเมียล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมีแม่อย่างคุณไง
แก
ใครอยากจะทนมีแม่เมียใจดำชอบดูถูกคนอื่นอย่างคุณ ใครจะทนก็ทนไป แต่ผมไม่ทน ผมจะไปหาผู้หญิงธรรมดา ไม่สวย ไม่มีการศึกษา แต่มีแม่ ที่ไม่คิดว่าตัวเองรวย แล้วอยู่เหนือกว่าคนอื่นอย่างคุณมาเป็นเมียยังจะดีกว่า
จำคำพูดของตัวเองไว้ให้ดีก็แล้วกัน ถ้าฉันเห็นว่าเธอเข้าใกล้ลูกสาวฉันอีก เราจะได้เห็นดีกัน
คุณแม่มาทำอะไรที่นี่ครับ
แม่มีเรื่องจะคุยกับ แม่เจอจอมที่นี่ก็ดีแล้ว แม่บอกข่าวดีจอมไปเลยแล้วกัน เผื่อว่าจอมจะเอาไปบอกชาวบ้าน
ข่าวดีอะไรครับ
แม่ยอมรับนะ ว่าก่อนหน้านี้ แม่อยากได้ที่นาของที่นี่ก็เพราะแค่อยากจะเอาชนะเมียเรา แต่ตอนนี้แม่อยากได้ขึ้นมาแล้วจริงๆ
อยากได้
แม่ให้ทีมวิจัยของบริษัททำรีเสิร์ชพบว่าที่นาที่นี่ ดินอุดมสมบูรณ์ อากาศก็ดี เหมาะที่จะใช้ปลูกข้าวให้ได้รสชาติดีไม่เหมือนที่อื่น แม่วางแผนเตรียมสั่งทำเครื่องจักรกับปุ๋ยดีที่สุดมาแล้ว เหลือแค่ให้ศิลาพงษ์ได้เป็นเจ้าของที่นาทั้งหมดอย่างเดียว แม่จะทำให้ข้าวจากทุ่งกระบือบาลดังไกลไปทั่วโลก
แต่ถ้าคุณเอาสารเคมีกับเครื่องจักรเข้ามาที่นี่ สักวันดินกับอากาศก็จะถูกทำลาย
ฉันสนใจแต่ปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ เรื่องอะไรที่เป็นอนาคตไกลๆฉันยังไม่สนใจให้เสียเวลาหรอก ไปกันเถอะ
ไม่สนใจเรื่องอนาคตไกลๆใช่สิได้กำไรไปแล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนี่คนเห็นแก่ตัว
ใช่เห็นแก่ตัวมาก
ใจเย็นก่อนนะแสบเดี๋ยวผมไปคุยกับคุณแม่ให้
ฉันไม่รอคุณหรอกทิงน้าเข็มปะ
จะไปไหนนะแซบ แซบ
มันไม่มีทางและจะไม่มีวันให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของเรา